ทำไมนักฟุตบอลถึงเป็นคำถามทางการเมือง นักฟุตบอลยุโรปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่คนเตะบอล เขาคือแรงงานข้ามชาติ บุคคลสาธารณะระดับโลก และเป็นพลเมืองของรัฐชาติใดรัฐชาติหนึ่ง คำถามว่านักฟุตบอลในยุโรปเลือกตั้งกันที่ไหน จึงไม่ใช่คำถามเชิงสถานที่ แต่เป็นคำถามเชิงอำนาจอธิปไตย ว่ารัฐไหนมีสิทธิเรียกร้องความเป็นเจ้าของทางการเมืองเหนือบุคคลนั้น ตอนที่หนึ่ง หลักใหญ่ที่สุด สิทธิเลือกตั้งเท่ากับความเป็นพลเมือง กฎหมายการเมืองสมัยใหม่ ยึดหลักเดียวกันแทบทุกประเทศคือ สิทธิเลือกตั้งผูกกับสัญชาติ ไม่ผูกกับอาชีพ ไม่ผูกกับรายได้ และไม่ผูกกับที่ทำงาน นักฟุตบอลจะเล่นในพรีเมียร์ลีก รับเงินจากสโมสรสเปน เสียภาษีในอิตาลี อยู่บ้านในฝรั่งเศส แต่สิทธิเลือกตั้งจะถูกผูกไว้กับหนังสือทางเดินทางเท่านั้น ตอนที่สอง ทำไมนักฟุตบอลเลือกประเทศที่เล่นอยู่ไม่ได้ ลองคิดภาพนี้ครับ ถ้าแค่ย้ายไปทำงานแล้วได้สิทธิเลือกตั้งทันที จะเกิดอะไรขึ้น สโมสรใหญ่เท่ากับอำนาจการเมือง ลีกดังเท่ากับเขตเลือกตั้งข้ามชาติ นักเตะหลายร้อยคนเท่ากับฐานเสียง รัฐชาติยุโรปจึงห้ามเด็ดขาด ไม่ให้แรงงานต่างชาติ อีเวนระดับซุปเปอร์สตาร์เข้าไปมีสิทธิทางการเมือง เพราะสิทธิเลือกตั้งเท่ากับสิทธิชี้ชะตาประเทศ ไม่ใช่สิทธิ์ของลูกจ้างชั่วคราว ตอนที่สาม นักฟุตบอลคือแรงงานข้ามชาติพิเศษ นักฟุตบอลอาชีพในยุโรปมีสถานะพิเศษ สาม อย่างพร้อมกัน เป็นแรงงานต่างชาติ เป็นผู้พำนักระยะยาว เป็นบุคคลสาธารณะระดับโลก แต่ไม่มีสถานะใดที่ทำให้ได้สิทธิเลือกตั้ง หากไม่ถือสัญชาตินั้น แม้จะอยู่มา สิบถึงสิบห้า ปี พูดภาษาท้องถิ่นคล่อง แต่งงานกับคนประเทศนั้น ถ้าไม่โอนสัญชาติ เท่ากับไม่มีสิทธิเลือกตั้ง ตอนที่สี่ แล้วนักฟุตบอลไปเลือกตั้งจริงๆกันอย่างไร เมื่อเขาเล่นอยู่ต่างประเทศ จะมีทางเลือกหลักๆ สาม ทาง ทางที่หนึ่ง กลับประเทศบ้านเกิด นี่คือรูปแบบดั้งเดิม นักเตะจะขอวันหยุดส่วนตัวจากสโมสร หรือเลือกวันเลือกตั้งที่ไม่ชนโปรแกรม นักเตะระดับทีมชาติมักใช้วิธีนี้ เพราะต้องการแสดงภาพลักษณ์พลเมืองที่รับผิดชอบ ทางที่ สอง เลือกตั้งนอกประเทศ ประเทศยุโรปจำนวนมากยอมรับความจริงว่าพลเมืองกระจายอยู่ทั่วโลก จึงเปิดระบบเลือกตั้งที่สถานทูต เลือกตั้งที่สถานกงสุล นักฟุตบอลก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนประชาชนทั่วไป ไม่มีอภิสิทธิ์พิเศษ ทางที่ สาม เลือกตั้งทางไปรษณีย์หรือตัวแทน วิธีนี้สำคัญมากสำหรับนักฟุตบอลเพราะโปรแกรมแข่งเปลี่ยนไม่ได้ เกมทีมชาติชนวันเลือกตั้ง เดินทางไกลเสี่ยงบาดเจ็บ หลายประเทศอนุญาตให้ส่งบัตรล่วงหน้า หรือมอบอำนาจให้คนในครอบครัว ตอนที่ ห้า แล้วนักเตะที่มีสองสัญชาติล่ะ นี่คือจุดที่เริ่มซับซ้อน นักฟุตบอลจำนวนมากถือสองสัญชาติ บางคนถือสามสัญชาติ หลักกฎหมายคือ เลือกตั้งได้ทุกสัญชาติที่ถือ แต่ห้ามเลือกซ้ำเรื่องเดียวกัน เช่น เลือกตั้งรัฐสภาฝรั่งเศสได้ เลือกตั้งสเปนด้วยได้ ถ้ามีสัญชาติ แต่เลือกซ้ำเขตเดียวกันสองครั้ง ผิดกฎหมาย กรณีดังที่คนชอบเข้าใจผิด เมสซี่ เล่นในสเปน ฝรั่งเศส เลือกตั้งอาร์เจนตินาเท่านั้น ไม่เคยมีสิทธิเลือกตั้งยุโรป โรนัลโด เล่นอังกฤษ สเปน อิตาลี เลือกตั้งโปรตุเกส ไม่มีสิทธิเลือกตั้งประเทศที่เล่น ซาลาห์เล่นอังกฤษ เลือกตั้งอียิปต์ ไม่เกี่ยวกับการเมืองอังกฤษเลย ตอนที่ เจ็ด นักฟุตบอลกับการเมืองที่ไม่ใช่การเลือกตั้ง แม้ไม่มีสิทธิเลือกตั้งในประเทศที่เล่น แต่นักฟุตบอลมีอิทธิพลทางการเมืองสูงมาก ผ่านการแสดงจุดยืน การไม่พูดซึ่งก็เป็นจุดยืน การเลือกสนับสนุน หรือปฏิเสธสปอนเซอร์ แต่ทั้งหมดนี้คือเสรีภาพในการแสดงออก ไม่ใช่สิทธิทางการเมืองเชิงสถาบัน ตอนที่ แปด ทำไมเรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิด เพราะมันสะท้อนว่าฟุตบอลโลกาภิวัตน์ไปไกลมาก แต่การเมืองยังยึดรัฐชาติ เงินเดินทางได้ คนเดินทางได้ แต่อำนาจอธิปไตยไม่เดินทาง นักฟุตบอลจึงเป็นภาพสะท้อนชัดที่สุดของโลกยุคใหม่ที่เสรีภาพทางเศรษฐกิจใหญ่กว่าเสรีภาพทางการเมือง สรุปสุดท้ายแบบช้าๆ นักฟุตบอลในยุโรป เลือกตั้งตามสัญชาติ ไม่เลือกตามสโมสร ไม่เลือกตามลีก ไม่เลือกตามเงินเดือน ไม่เลือกตามชื่อเสียง ต่อให้ดังแค่ไหน ก็ยังเป็นพลเมืองของรัฐชาติหนึ่ง ไม่ใช่พลเมืองของลีก